ประมาณนั้นนะครับผมนะตรงนี้ผมเห็นดราม่าที่เขาจะติดฉลากมอกกับหนังสือยังฮะ ผมยังไม่เห็นอ่ะส่งลิงก์มาให้ผมได้ปะไม่เห็นครับอะไรอ่ะมอกติดหนังสือเนี่ยนะทำไมคุณคิดว่ากูจะแดกหนังสือเหรอครับผมทำไมต้องติดมอกในหนังสือบ้างนะทำไมอ่ะคิดว่าเดี๋ยวพอหนังสือแบบเรียกว่าหมดอายุปุ๊บแล้วมันจะบูดเหรอครับผมแล้วกลายเป็นไอ้นี่เหรอหรืออะไรไงเพื่อการันตีความอร่อยฮัลโหล อะไรวะมอกหนังสือเฮียอะไรเนี่ยสรุปหนังสือต้องมีฉลากวิบากกรรมของสคบนะ what ทำไมอ่ะแป๊บนึงนะทำไมต้องมีแบบเป็นไอ้นี่อันตรายจากหนังสือคืออะไรคือผมจะกินผมจะไปขว้างคนอื่นอะไรอย่างงี้เหรอกลัวหนังสือหล่นใส่ตีนแล้วแบบว่าแบบมันเป็นอันตรายเหรอครับผมเมื่อปีที่แล้วอ่ะประเยศอ่ะคือแบบคณะกรรมการว่าด้วยตัวของแบบเป็นฉลากเนี่ยซึ่งพิจารณาขึ้นมาตามอำนาจของตัวพรบคุ้มครองผู้บริโภคอ่ะได้กำหนดให้สินค้าใดๆที่เป็นสินค้าควบคุมต้องมีฉลากนะครับผมนะคือนั่นก็เลยดันกำหนดให้ตำราและหนังสือเป็นสินค้าที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพร่างกายหรือจิตใจที่ต้องมีฉลากด้วยฮะอะไรวะ คือแบบ what อะไรคือการที่ตำราและหนังสือเป็นสินค้าที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจคือสินค้าที่ต้องมีฉลากเตือนส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นสินค้าอุตสาหกรรมสินค้านำเข้าสินค้าอาจอันมีอันตรายนะครับส่วนตัวของตัวเป็นผู้โพสนะคุณธีรพัฒน์เจริญสุขนะฮะ ส่วนตัวผมคิดว่าคณะกรรมการฉลากเนี่ยที่ไม่น่าจะฉลาดนี้โอ้อันนี้ก็นะ <laughs> ไปก๊อปเอาพิกัดสินค้าตามหมวดกระดาษผลิตภัณฑ์กระดาษและเครื่องเขียนของรายการสินค้าอุตสาหกรรมมาทั้งยวงโดยไม่ได้พิจารณาฉุกคิดนะครับผมว่าแบบว่ามีตำรากับหนังสือในรายการด้วยคือเป็นกระดาษต้องห้ามเป็นอะไรอย่างงี้เหรอใช่ไหม
มันมีคนชอบกินหนังสือด้วยเหรอ
แบบว่าเอาหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ไปทุบใส่หัวพ่อมึงอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นอันตรายอย่างงี้ถูกป่ะล่ะฮะมันมีคนชอบกินหนังสือด้วยเหรอ <laughs> คือแบบอะไรวะเนี่ยต้องมีมอกตลกมากเลยอ่ะว่ามาแล้วทีเนี้ยเหมือนกับประมาณว่าหนังสือเล่มนี้ขนาด 12.5 คูณ 17.6 นะครับผมเซนติเมตรหนัก 220 กรัมกระดาษจะเสื่อมหมดอายุประมาณวันเดือนปีไหนห้ามเอาไปใกล้ไฟไม่ให้เอาไปลองขาโต๊ะใช้อ่านเท่านั้นห้ามกินหรือห้ามทาไม่เกี่ยวกับมอกนะครับเพราะต่อจากนี้ไปเดี๋ยวจะมีฉลากบอกอะไรแบบนี้ด้วยครับผมนะเพื่อนอกจากตลกอย่างหาที่สุดไม่ได้แล้วยังไม่มีประเทศไหนทำกันด้วยสงสัยคนแบบออกประกาศไม่อ่านหนังสือเลยมั้งสงสัย ที่เป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยเพราะเครือข่ายหนังสือใหญ่แห่งหนึ่งน่ะได้รับประกาศเตือนจากสคบที่รักษาการบังคับใช้ประกาศนี้ตามพรบควบคุมคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยให้เรียกคืนหนังสือที่วางขายในร้านทั้งหมดมาแปะฉลากไม่งั้นจะมีปัญหาในการไอเนี่ยจะมีปัญหาถูกดำเนินคดีเนื่องจากถึงเวลากำหนดบังคับใช้หลัง 120 วันจากประกาศลงราชกิจจาคือต้องเอาหนังสือทั้งหมดไปปะไปปั๊มตัวมกก่อนนะครับเพื่อที่แบบว่าจะได้ยืนยันไงว่าแบบคุ้มครองผู้บริโภคอะไรนู่นนี่นั่นนี่นะกูไม่ใช่แบบชาวเดอร์นะที่ต้มหนังสือแดกใช่ไหมฮะ นี่นะครับจะบ้าเหรอครับผมอะไรวะเนี่ยเสียเวลาในการทำมาหากินต้องขึ้นโรงขึ้นศาลต้องโดนฟ้องร้องใช่ไหมครับตรงนี้นะครับผมนะโอ้โห โทษของการไม่ทำตามประกาศคณะกรรมการฉลากตามมาตรา46ของพรบคุ้มครองผู้บริโภคคือ คุกกระทงละ2 เดือนหรือปรับไม่เกิน 20,000 หรือทั้งจำทั้งปรับตื่นตระหนกกันทั้งวงการเลยทีมึงทีนี้เพราะกว่าจะดีไซน์ปกกับหน้าแบบไอ้นี่ได้นะปกหน้าปกหลังให้เข้ากับเล่มได้ก็ต้องแบบไอ้นี่ด้วยเนาะมานั่งแปะฉลากบ้าๆบออีกเสียความสวยเลยอีกคือแบบว่าต่อจากนี้ไปอ่ะหนังสือแต่เล่มก็คือจะมีต่อตามอกบอกนะว่าหมดอายุเท่าไหร่หรือยังไงเพื่ออะไรก็ไม่รู้ปกสวยๆปกดูดีต้องมานั่งดูวันหมดอายุของหนังสือมึงจะบ้าเหรอสรุปคือชิ้นส่วนที่ทำให้หนังสือมีอันตรายเลยแบบต้องมีมอกคือมันก็มาทั้งดุ้นแล้วก็คือไม่ได้อ่านแบบเอกสารละเอียดไงจนกลายเป็นว่าแบบคือมันมีกระดาษแล้วก็มันมีวัตถุดิบบางอันที่มันเป็นวัตถุดิบที่มันควบคุมกับหนังสือกับอะไรอย่างงี้ถูกป่ะแต่มันเป็นแค่วัตถุดิบไงแต่ประเด็นคือว่ามันไปติดคำว่ากระดาษกับหนังสือมาด้วยในประกาศตัวนี้พอมันไปติดคำว่ากระดาษกับหนังสือมาด้วยเลยกลายเป็นว่านั่นแหละครับเรียบร้อยเห็นไหมฮะประเภทกระดาษผลิตภัณฑ์กระดาษหรือเครื่องเขียน
ทำไมบ้านเราเรื่องงี่เง่าแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยจังครับ
แบบเรียงกับหนังสือด้วยคือสิ่งสารควบคุมที่มันต้องมีมอกคุณจะเห็นไหมครับว่ามันจะมีแต่อุปกรณ์ที่มันเป็นนี่เนาะแต่พอมันไปรวบอย่างนี้ด้วยเพราะมันเป็นกระดาษมันเป็นตัวนี้สักอย่างมันที่มันเป็นองค์ประกอบหนังสือแล้วไปก๊อปมาทั้งดุ้นเวลาทำตัวเอกสารตัวนี้คือพูดง่ายๆว่าพิมพ์เอกสารแบบ Microsoft Word ช่วยครับผมพอพิมพ์ Microsoft Word ช่วยก็เลยกลายเป็นว่านั่นแหละนะครับผมเป็นอย่างนี้ครับผมตัวนี้ทำไมเรื่องงี่เง่าแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยบ่อยจังเขาเรียกว่าแบบไอ้นี่ไงสะเพร่าไงชูเขาเรียกว่าช่วยสะเพร่าแล้วพอทำออกไปอ่ะก็ไม่ได้รับโทษอะไรด้วยในความประมาทหรือว่าในความช่วยแบบนี้ถูกปะล่ะพอไม่ได้รับบทลงโทษก็ทำช่วยๆแบบนี้แล้วก็แบบยังคงประมาทต่อไปไม่ระมัดระวังการในการทำงานการอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมีความรับผิดชอบกันอะไรอย่างเงี้ยไงฮะกับราชการอ่ะมันก็เลยสะเพร่าแบบนี้ครับผม
ไอ้คนเขาซื้อเนโคโนมิคอนมาอ่าน
นอกจากนี้ในเรื่องความรับผิดชอบและรายละเอียดของผู้ผลิตหนังสือ ยังมีรายละเอียดตามข้อมูลทางบรรณานุกรมของหอสมุดแห่งชาติมีรายละเอียดในเล่มและอยู่ในอำนาจของพรบจดแจ้งการพิมพ์แล้วสมาคมผู้จัดพิมพ์และจัดจำหน่ายหนังสือผู้บัตรนะครับได้รับทราบเรื่องร้องเรียนจากสมาชิกทั้งเครือร้านหนังสือและสำนักพิมพ์และจะได้ดำเนินการประสานกับคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์โดยคุณจรัญหมเทียนทองนะฮะกรรมการด้านหนังสือเพื่อส่งเรื่องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎรและโดยเฉพาะรัฐมนตรีประจำสำนักเลขานายกนะครับสำนักนายกโทษที่กำกับดูแลสคบนะสมาคมคุ้มครองผู้บริโภคอ่ะในฐานะหนึ่งในคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์เพื่อแก้ไขข้อประกาศนี้อย่างเร่งด่วนเพราะมึงเมาพิมพ์เอกสารผิดนะครับและยังจากนั้นมาอีกโง่โดยเสนอให้คณะกรรมการฉลากออกประกาศยกเลิกไม่ให้แบบเรียนหนังสือเป็นสินค้าควบคุมฉลากลงราชกิจจามีผลทันทีส่วนตัวคิดว่าสคบว่างนักมั้งก็ไปจับพวกหลอกขายของออนไลน์เถอะครับมายุ่งอะไรกับเรื่องหนังสือตำรามีฉลากเฮ้อปูดูหนังสือด้วยว่าบูดหรือยังหรือว่าจริงมะเดี๋ยวลองดูดิ หนังสือบอกจะบูดก็ได้ฮะแป๊บนึงนะบูดจริงป่าวะ ไหนดูสิ เฮ้ย บ้า เป็นไปได้เหรอเนี่ยไอ้เชี่ยอะไรวะ โอ้โห แย่แล้วครับเรื่องใหญ่แล้วมึงโอ้ยสคบทำถูกแล้วเว้ยโอ้โหเฮ้ยเนี่ยรัฐบาลสคบท่านประยุทธ์ท่านวางแผนมาดี ท่านทำงานไม่มีความสะเพร่า ท่านระวังให้เราเนี่ย เสียแล้วเนี่ยฮะสงสัยเสียแน่ๆเลยฮะ เสียแน่เลยนะเนี่ยดูซิเสียจริงเปล่า เสียจริงไหมเนี่ย เสียแน่นอนเลยครับต้องพิสูจน์นะเนี่ยเสียไหมเนี่ยไหนดูซิเนี่ย เสียแน่ๆ
มาเหนือเมฆของปู่หมด
เนี่ยเสียแน่ๆเลยแป๊บนึงเสียยัง อ๋อยังไม่เสียโอเคกลิ่นยังดีอยู่ใช้ได้โอ้มายังไม่เสียยังไม่เสีย เนี่ยโอ้โห อะไรกันเนี่ยโอ้โหเนี่ยเสียเต็มเลยเนี่ยอุ้ยเสียนะเนี่ยแป๊บนึงนะนี่พวกที่แบบว่าชอบไปด้อยค่าตัวรัฐบาลนะ ผมจะให้ดูไว้อะ ว่าแบบอย่าด้อยค่ารัฐบาลอย่าด่าด้อยค่าตัวมาเป็นท่านผู้นำเราหนังสือเสียแล้วเนี่ย อุ้ยเสียเลยเนี่ยโอ้ยเล่มนี้เสียนี่ผมเจอหนังสือเสียเล่มหนึ่งแล้วหนังสือเล่มนี้เสียเลยนะเนี่ยเสียแน่ <laughs> เสียแน่เลยนะเนี่ยโอ้เสียแน่เลยโอ้เล่มนี้เสียแล้ว โอ้ดูดิเนี่ยกระดาษแม่งแบบจางนะเห็นปะเนี่ยสีซีดแล้วเนี่ยฮะ สีเริ่มซีดแล้วเนี่ยโอ้จางแล้วโอ้เสียแน่เสียงี้เสียโอ้โห เสีย โอ้ยเสียเลยแบบนี้เสียโอ้โห เสียแน่ๆเอามาโอ้ยทำไม เสียอะไรหน้าด้วย โอ้แย่มากเลยเอามาไม่ได้ หนังสือเสียเงี้ยคือแบบมกทำดีแล้วครับผมนะจริงปะ มกทำถูกแล้วครับผมนะใช่ไหมไหนดูเล่มนี้เสียปะเนี่ยเล่มนี้จะเสียไหมไหนดูสิ มา หยี หยี หยีอะไรอ่ะ ตายแล้วเนี่ยถ้ามีมกป่ะนี่โอ้โหแย่ อย่าแหยงหนังสือแบบโอ้โห อุ้ยเมื่อกี้อย่าแหยงมากเลยแบบหยีเราไม่ได้ ชนะแล้วนะครับผมเนี่ยดูไว้ครับมกเนี่ยเขาก็แบบจะเรียกว่าไงนะแบบ ทำงานดีแล้วเป็นแบบเรียกว่าคณะทำงานของตัวท่านประยุทธ์เรานะฮะมรดกที่ตกทอดมาตั้งแต่ตอนช่วงตัวมาเป็นยุคสมัยที่แล้วเลยกลายเป็นว่านั่นแหละครับผมนะ ใช่แล้วครับก็นะ <laughs> ออกสลากกับตัวหนังสือไว้มึงประเทศไหนแม่งทำวะถามจริง <laughs> Amazing Thailand มากเลยมากเลยนั่นแหละครับผมเสียสัตว์เพื่อชาติใช่ไหม อ๋อเล่มเมื่อกี้เสียจริงไหมอุ้ยขอโทษอุ้ยขอโทษ โอ้ขอโทษ โอ้ โอ้คิดถึงท่าน ท่านอยู่ไหน อุ้ยไอ้เหี้ยหนังสือบินเวรกรรมงานเข้าแล้วปลาแรงไปเมื่อกี้อุ้ยหนังสือบินเลยอุ้ยจะเสียราคามึงนะไอ้เหี้ยหนังสือบินขออภัยโอ้มาเออหุยเมื่อกี้ลอยบินมาเลยปลาแรงไปเมื่อกี้เอออุ้ยบินโอ้โหเนี่ย
ถ้าปลวก ต้องหยิบหนังสือของสำนักพิมพ์ที่มีกันศาสตร์สีแดงที่ถึงจะรู้ว่าหนังสือเสียเป็นแบบไหน 555 บวก
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาสิครับผมนะอะไรกัน พูดอย่างนั้นได้ไงกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณกระเพราผมนะโอ้โห ไม่เสียครับผมเขากำลังแบบเรียกว่าแบบสุกงอมอยู่ ดูไว้ครับว่าใครจะทำได้ก่อนกันนี่จำไว้อะอย่าได้เคลมนะ พักเพื่อเคลมนี่อย่าเคลมผลงานของท่านล้วนๆนี่กี่สีนะมึงดูไว้ โอ้หนังสือหอมดีไว้ชอบชอบกลิ่นกระดาษเก่าอะ เนี่ยนี่ดูไว้ผลงานท่านล้วนๆเลยฮะ โครงข่ายรถไฟฟ้าทั่วประเทศไทยครับผมนะโห เป็นไงฮะมีกี่สีดูไว้ด้วย มีแบบเป็นร้อยสีเลยอะไรเลยถูกปะล่ะ นั่นแหละนะอย่าได้เคลมนะใครเคลมนะผมจะนี่ดูไว้ผลงานของท่านผลงานท่านล้วนๆใครกล้าเคลมนะแบบโอ้โห บอกได้เลยครับต้องว่าต้องด่าเว้ยนี่มีเป็นแบบเรียกว่านะมีเป็นแบบระบบโครงข่ายยิ่งกว่าตัวมาประเทศญี่ปุ่นนะเอาจริงว่าสุดยอดมากโหไม่ใช่คนที่ดีที่สุดในโลกแต่เป็นคนที่แบบว่าก็นะ ประมาณนั้นนะเล่มนี้นะ มาเหนือเมฆ มาเหนือเมฆ